ตั้งแต่รอเก้า
แม่น <chuckles> ตั้งแต่ รเก้า
ใช่แต่ปีนี้เพิ่นเอาออกมาหมดอะน้องเลย
ฮะ
เพิ่นเอาออกมาข้างนอก ข้างในปูพรมอย่างเดียวคนเขาไปนั่งได้เต็มเลย
อ๋อ อ๋อ
คุณวิชาญหล่อประดิษฐ์นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร และอีกไตรชุดหนึ่งนะครับก็จะประกอบไปด้วยคุณวิภาดาวงการศิลป์คุณก้อยสุดาวงการศิลป์คุณวัลลภาจรกันคุณขวัญชัยผาชัยภูมินะครับจึงวอนพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนชาวพุทธนะครับได้ร่วมกันมาทำบุญตรงนี้มาช่วยกันในการสนับสนุนส่งเสริมมีตังค์เยอะๆก็
<chuckles> ไม่ค่ะหนูเปิดกล้องข้างหน้าไม่ได้ข้างหลัง <chuckles>
มาสร้างถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เชื่อว่าเป็นที่ก่อน เรียกว่าบุพเพที่ว่าอานิบุพเพสันนิวาสเคยร่วมบุญในการสร้างพระสร้างวัดในตรงนี้วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญร่วมสร้างกันอีกทุกคนแล้วนะครับหากเกิดหากได้พบกันในส่วนสำคัญก็คือเราได้เราได้ทำบุญร่วมกันส่วนหนึ่งด้วยนะครับแบบนั้นนะครับสร้างมาน่าจะนานพอสมควรนะครับดูจากใบเสมาที่ปักไว้เรียกว่าปักหมุดทางพุทธศาสนาไว้ที่อย่างนี้แล้วนะครับวัดเล็กๆอยากให้ท่านได้หันมามองนิดหนึ่งนะครับหันมามองนิดหนึ่งบอกประชาชนทั่วไปให้ มองวัดนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่ายังยังขาดหลายๆอย่างที่เห็นที่เห็นที่ที่เห็นก่อสร้างทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับเฉพาะพระสงฆ์ที่อยู่ท่านก็ไม่ได้อะไรมากท่านอยู่ยังไงก็อยู่ได้แต่ว่าเวลาญาติโยมมาทำบุญความสะดวกความสะดวกสบายแก่พี่น้องประชาชนที่มาทำบุญนั้นสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องสุขาสถานที่อยู่ศาลาปฏิบัติธรรมเหล่านี้นะครับมีหรือว่าอยากจะถวายกฐินแถมผ้าป่าด้วยก็ได้นะครับในโอกาสต่อไปมีศรัทธามีบุญมีศรัทธาก็มาตรงนี้นะครับมาใส่บาตรแล้วก็มารักษาจำรงพุทธศาสนานะครับการเรียนและการปฏิบัติด้วยส่วนมากก็จะเน้นเรื่องการปฏิบัตินะฮะซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็เน้นท่านก็ให้เรียกว่า ส่งเสริมชมเชยผู้ที่ปฏิบัติมากกว่าการเรียนนะครับเรียกว่าอามิสบูชากับการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าท่านยกย่องผู้ที่ปฏิบัติบูชามากกว่าที่จะเป็นการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ
น้ำสิบโล โพไซเหมือนนะคะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ท่านนายกท่านผอสองสมัยมาเป็นนครนะครับวันนี้ท่าน มาที่งานด้วยนะครับเป็นชาวพุทธครับท่านอาจารย์ครับ มีสักครู่หนึ่งเราก็จะ ตั้งแถวนะครับให้ท่านได้ทานอาหารก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเชิญท่านอาจารย์บรรพตอาจารย์ศิลป์ นักร้องนางรำมาไม่ใช่นักร้องนางรำนางรำทั้งอายุทั้งทั้งทั้งหนุ่มทั้งสาวนะครับทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็มีครบอายุเลยนะครับขอบคุณดอนกระโจศรีมารามนะฮะปฏิบัติธรรมกันได้ใช้กัน ซึ่งพระคุณท่านพระเจ้าว่าท่านก็ที่เป็นบริวารกฐินผู้ที่ถือนี่แหละพวกเสื่อสาดหมอนทั้งหลายไม้กวาดทั้งหลายนี่นะครับก็เป็นขบวนที่ห้านะฮะ ขบวนที่หกนะครับอันนี้ไม่มีอะไรถือนะฮะแต่ว่า เป็นขบวนคณะศรัทธาญาติธรรมโอ้โหเสียงบรรเลงตรงนั้นแล้วสนุกสนานนอนที่นี่
วัดดอนกระโจ สีมาราม
ไปยืนน้ำมูก่อน ยืนผู้เดียวไรบ่ไหวเลยเนาะบ่มีหมู่เด้
<chuckles>
มาน้อยน้อยมาถ่ายป้ายวัดนี่
จ้ะ ๆ
เอาฟ้อนแม่ฟ้อนแม่ถ่ายแล้ววิดีโอนั่น ถ่ายวิดีโอเด้อค่ะเด้อ บุญกฐินวัดดอนกระโจค่ะ ฟ้อนแม่ฟ้อนแม่ถ่ายวิดีโอเด้อบ่ได้ถ่ายรูป
ทุกคนได้บุญทุกคนนะคะ ทุกคนได้บุญทุกคนนะคะ
อ่า ไผฟ้อนหลายได้บุญหลาย
ผู้ใดบ่ฟ้อนบ่ได้บุญเด้อ
ฟ้อนเด้อค่ะโยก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 ไป <laughs> ไปอยากได้บุญหลายโยกหลายๆค่ะ <chuckles> บุญกฐินวัดดอนกระโจเด้อค่ะเด้อ
มาสองมือฟอนกันนะ มาแม่คุณแก้วมาฟ้อนน้ำกัน
มาตัวเล็กมาตัวเล็กมา
มาเด้อมาฟ้อนเด้อ
โอเค
คุณยายได้ทิ้งไม้เท้าเลยนะคะพรพรเนี่ยค่ะ พอฟ้อนแล้วหายปวดหายเจ็บ
พรสวรรค์ล้วน
หายเจ็บหายปวดเลยมีแต่ความสุขค่ะ
ค่ะ ฟ้อนแล้วหายเจ็บหายปวดขากับบ่เจ็บแล้วค่ะเด้อดูสิน่ะ
หายหมดเลย
หายหมดเลยค่ะ
สาธุสาธุ
เศร้าฟ้อนแล้วจะไปไปไปใส่ต่อเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
ได้บุญค่ะได้บุญมาทำบุญกฐินที่วัด
ๆโอ้คนกวาดขยะคือ
ดอนกระโจนะคะ
เป็นมา
วันนี้ค่ะได้บุญด้วยกันนะคะ ทุกท่านสาธุสาธุค่ะ
คุณยายสุดยายได้บุญเยอะแล้ว
สาธุสาธุค่ะ อืม
นางฟ้าปะเฮา เร็ว
จริงๆเขาถือไม้กวาดเขาต้องไปกวาดเก่าๆเลย
ก่อนรับคนนี้ละ ก่อนรับคนนี้ละ
ไม่เป็นไร แล้วล้มทางนี้ไม่กวาดข้าม
อันนี้เขาผ่อนทับคนเด้นี่เขาผ่อนทับเด้ ผ่อนรับคนเด้อาจารย์ เขาผ่อนรับคนเด้อาจารย์เด้
นางฟ้า
ผ่อนรับคนเด้ผ่อนรับคนเด้ เขาเป็นเจ้าภาพเด้ เจ้าภาพของตนยายระเบ้อว่าผ่อนรับเพิ่นผ่อนรับกฐินสนอก
อาจารย์ว่าฟ้อนเจ้าจังเซาเจ็บขา เหมือนพี่ฝ้าย
ค่ะ เจ้าตื่นแต่เช้า หญ้ามันมันจะมีน้ำหมอกใช่ไหมเจ้าไปเลยไปย่างน้ำหมอก ค่ะลูกสาวก็บอก แล้วเราเอา
สวัสดีค่ะ อือฮึ อือฮึ อืม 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 อืม
แล้วก็ไปไหนกัน รู้จักของ จิตเดชฤทธิบุญนะฮะ นำปัจจัย ต่างๆมา ร่วมถวายในวันนี้ด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงยิ่งนะครับและก็มี ของคุณ จิตติพงศ์
ฮะ
ด้วยนะครับ
บ่มีนะบ่ค่อยมีนะบ่
ตรงนี้นะครับเป็นขบวนที่สองนะฮะขบวน
โอ้ย อ่อน
ผ้าสไลนะครับ ขบวนที่สองยังยัง ต่อมา ต่อมาก็สองไป แล้วก็ขบวนการอยู่ด้านหลังนะครับ
แอนมาบ่ทันแล้วยายแอนค่ะ
เธอสิมาทันก่อน
ข่อยว่าทันอยู่บ่ ข่อยว่า แล้วมัวแต่ตัดคลิป โอ้ย ตัว อัดคลิปบ่คือนี่ ฟันออกฟันเปิด
ขอน้อมกราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งมวล
คัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
สาธุอามัตพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
ได้ทุกรายทุกรูปเลยนะครับพระที่มาวันนี้ทุกรูปเลยนะครับหากท่านมาไม่ได้ก็ส่งตัวแทนมาผ้าไตรเมื่อสักครู่นี้อ่านมีรายชื่ออยู่นะครับ ส่วนในกลุ่มของ คุณวิภาดาวงการศิลป์คุณต้อยสุดาวงการศิลป์นะครับคุณวรรณภา จักรกรรมนะคุณขวัญชัยผาชยภูมิคุณวัชรพงศ์พิทยชนะชัยนะฮะ คุณธนัทจักรกร อาจารย์กันคุณสุชาดาคุณวชิระพิทักษ์สังสกุล
กฐินทานด้วยผู้ข้า ทั้งหลายเถิด อันดับต่อไปขอเชิญตั้งใจกล่าวคำถวายพร้อมกันนะเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
โต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เสนะกดินาธาโรวสังวุฒนาภิกขุนังภควตาอนุญญาโต เยนะอาคามนัสสะสังคัสสะปัญจกปิสันติอนามันจาจาโรอัตมาคณาจาโรคณโภชนังยาวัตตะจีวรังโยตัตตะจีวรูปโรโสเนสังภวิสติจตุสุปิเหมันติเกสุมาเส
โห ทิยาโมเลสกยานังนัน วา สะภะพุทธานัง อาคาปะโตปะโมทะ
เอาเจ้าภาพ ถวายเป็นปัจจัย
เก็บเก็บไว้
โอ้โหไม่ให้ฟัง
เอาไว้ใช้ปีหน้า
ลุงเพชรเอาเหือเอาเหือยวะ
ราชปู่บ้านปู่เมืองมเหสักบ้านมเหสักเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าเทพาอารักษ์ที่รักษาสถานที่แห่งนี้โปรดได้มาชุมนุมกันเพื่อร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ลูกให้หลานณบัดนี้พร้อมกันด้วยเออ
ให้มาสามมือนี้วันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่วัน อาจจะเชิญองค์เท้าเทวาภุมโลกเท
กินข้าวด้วย ไปนั่งอยู่ใน